วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ โดยจะไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อย่างที่บอกเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะคะ โดย สิบ เขตเลือกตั้งของจังหวัดชลบุรีตอนนี้ดูเหมือนว่าการหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นของทั้งผู้สมัครสสแล้วก็ผู้นำพรรคการเมืองเนี่ยจะลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างค่อนข้างสนุกสนานร้อนแรงนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็มีการชูกลยุทธ์เชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็นโยบายเพื่อที่จะมาตอบสนองสิ่งที่ประชาชนนั้นคาดหวังค่ะซึ่งบรรยากาศของการหาเสียงในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราไปตรวจสอบกันค่ะกับคุณพนิดาจันทวัฒน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ คุณพนิดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ค่ะคุณพนิดา
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในเบื้องต้นนะปัจจุบันเนี่ยค่ะ บรรยากาศการหาเสียงในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนี่ทั้งในส่วนตัวของผู้สมัครสสรวมไปถึงการปราศัยของพรรคการเมือง บรรยากาศนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างจะเข้มขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็แต่ละพรรคก็มีแนวนโยบายมาให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ว่าทั้งบ้านบ้านใหญ่บ้านใหม่นะคะ ก็มีแนวนโยบายหาเสียงทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เข้มข้นทีเดียวนะคะ ของชลบุรีเองค่ะ
ค่ะ อย่างพรรคไหนนี่ต้องจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
อืมก็มีสองพรรคใหญ่นะคะ ของของทางชลบุรีไม่ว่าพรรคอ่า อ่าเพื่อไทยก็ก็น่าจับตานะคะพรรคของคุณลุงตู่ก็น่าจับตาด้วยทีเดียวเลยค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
ต่างคนท่าน ให้นโยบายที่ดีนะคะให้ให้ประชาชนมีทางเลือกในการเลือกที่ให้ให้แต่ละพรรคเนี่ยมาพัฒนา
ค่ะ
ชลบุรีและประเทศไทยของเรานะคะ ก็ก็อยากอยากให้ท่านประชาชนทุกท่านเนี่ยก็รับฟังนโยบายแล้วก็มาคิดวิเคราะห์ดูดีๆค่ะและการเลือก ให้สสมาพัฒนาบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ทางชลบุรีเองเนี่ยก็เราทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเองเราก็ทำข่าวนะคะทำข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ตลอดเวลาอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ สำหรับชลบุรีนี่บ้านใหญ่นี่เป็นพรรคไหนคะคุณพนิดา
อ๋ออันนี้บ้าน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 ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คือ เรา ท่านอ่าท่านเพื่อไทยนะคะ
แล้วบ้านบ้านใหม่ล่ะคะ
บ้านใหม่รวมไทยรวมไทยสร้างชาตินะคะ
อ๋อมีสองพรรคนะ
นะคะท่านค่ะใช่มีสองพรรคที่ตอนนี้มาแรงเลยนะคะก็แต่แต่ละพรรคก็แนวแนวประชาชนก็ให้ความสนใจ มากๆพอสมควรเลยนะคะซึ่งประชาชนในจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอยู่ที่จำนวน
ค่ะ
หนึ่งล้านหกแสนบวกบวกคนเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วจากสิบจากสิบเขตเลือกตั้งของชลบุรีนี่เขตพื้นที่ไหนที่แหมมันน่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะ
ซึ่งเรา อ๋อเขตอำเภออำเภอเมืองเราก็ไม่ใช่น้อยหน้าเลยนะคะอำเภอเมืองเรานี่คนประชากรนี่ค่อนข้างจะเยอะนะคะเรา
ค่ะ
จำนวนประมาณตั้งสองหมื่นสองสามหมื่นสองพันกว่าคนเนี่ยค่ะเขาก็ให้ความสำคัญในในเรื่องเขาเขาก็มองนะคะว่า ทุกคนอ่ะเขาอยากให้คนมาพัฒนาบ้านเราอะนะคะก็แนวนโยบายเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญตรงนี้มากๆเลยเรามีเขตสิบเขตเลือกตั้งนะคะซึ่งตอนนี้จะบอกไปว่ามีเขตตั้งเลือกตั้งที่เก้าเนี่ย ของเราไม่มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ค่ะ
อืมค่ะ
มันค่ะอันนี้เราก็เลยเลยในวันที่เจ็ดเนี่ยที่จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเราก็มีแค่เพียงแค่ สิบเขตในเก้าเขตเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งตัดเขตเลือกตั้งที่เก้าไปอะค่ะ
อ๋อค่ะพอพูดพูดถึงการเลือกตั้งล่วงหน้านี่มีการเตรียมสถานที่เอาไว้ที่ไหนบ้างคะ
โอ้ถ้าจะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะก็บริเวณศาลากลาง จังหวัดชลบุรีนะคะ เขตเลือกตั้งที่สองก็ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวนค่ะ เขตเลือกตั้งที่สามก็อาคารโรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์นะคะแล้วก็ เขตเลือกตั้งที่สี่ โรงเรียนอาอาคารโดมบ้านบึงนะคะเขตเลือกตั้งที่ห้าหอประชุมสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองพนัสนิคมค่ะเขตเลือกตั้งที่หกก็คืออาคารเรียน อาอาคารเรียนและอาคารโดมโรงเรียนบ้านศรีมหาราชาอำเภอศรีราชานะคะเขตเลือกตั้งที่เจ็ดจะเป็นอาคารโดมโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคมเขตเลือกตั้งที่แปดจะมีสองแห่งค่ะสนามกีฬาโรงเรียนเมืองพัทยาและอาอาคารโดมโรงเรียนบางละมุงค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนเขตเลือกตั้งที่เก้านะคะก็จะเป็นโดมเมืองพัทยานะคะเขตเลือกตั้งที่สิบคืออาคารโรงเรียนสิงห์สมุทรฝั่งมัธยมปลายค่ะอันนี้จะเป็นสิบเขตเลือกตั้งนะคะของจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะแล้วในแต่ละพื้นที่ในแต่ละที่มีการจัดเขตเลือกตั้งขึ้นมานี่มีการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการรวมถึงผู้สูงอายุยังไงไหมคะ
อ๋อ มีค่ะมีค่ะเราเรามีมีเขตอำนวยความมีการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีค่ะเอ่อทั้งทั้งทุกเขตที่ว่ามาทางกกตนะคะท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะท่านก็อำนวยความสะดวกในเรื่องนี้เป็นอย่างดีซึ่งเรามีแผนการดำเนินงานของทั้งกกตด้วยนะคะเขาก็ที่ที่ไปสัมภาษณ์ท่านกกตมาท่านบอกว่าโอ้เราดูแลประชาชนเป็นอย่างดีค่ะไม่จะได้ลดความ หนาแน่นด้วยนะคะช่วงนี้โควิดมันเหมือนกับมันจะกลับมาอีก
โอ้นั่นสิ
หรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยมีการเว้นระยะห่างในการเข้าคูหากา นะคะกาเบอร์อันนี้ท่านกกตมีมาตรการค่ะ
ค่ะแล้ว ค่ะ ค่ะแล้วแล้วมีมาตรการสำหรับผู้ป่วยโควิดไหมคะเพราะว่าแบบอ่ะบางทีวันที่เลือกตั้งเนี่ยเราอาจจะติดโควิดโดยที่แหมมันมันเลือกวันไม่ได้ค่ะตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมช่องทางสำหรับผู้ป่วยโควิดไหมคะ
มีมีค่ะก็ก็คือว่าเขาสามารถมาใช้สิทธิ์ได้นะคะก็สวมแมสนะคะแล้วก็หย่อนหย่อนเสียงใช้สิทธิ์ได้ค่ะทาง กกตก็มีแนวทางในการดูแลตรงนี้ได้ได้นะคะแจ้งได้นะคะว่าเรา จะมาลงเสียงแต่ใช้สิทธิ์ลงเสียงแต่ว่าเรามีการ เป็นโควิดหรือยังไงเนี่ยเราสามารถลงคะแนนได้นะคะท่านค่ะ
อืมก็มีการอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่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 ค่ะ
ในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยค่ะ
ก็อันนี้
คุณพนิดาอยากให้ย้ำประชาชนสักนิดนึงเพราะว่าชลบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องจับตามองเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเราเป็นจังหวัดใหญ่นะคะพูดได้ว่าประชากรในจังหวัดเราค่อนข้าง
ค่ะ
มีมากประชากรแฝงหมายความว่าประชากรที่อยู่ภูมิภาคอื่นแล้วก็มาอยู่ในจังหวัดเรามาทำงานมา ทุกๆอย่างเลยมาอาศัยอยู่ก็ค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นน่ะเราอยาก อยากฝาก ความหวังของประเทศชาติเรานะคะในการทุกคนนะคะอยากเชิญชวนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะเราเราอย่าขายสิทธิ์ขายเสียงนะคะเราเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาประเทศนะคะทางประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราทำการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีในเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งอยู่เป็นประจำนะคะช่วงนี้เราเข้มข้นในเรื่องนี้หน้าเพจของเราเนี่ยเราอุทิศให้กับการเลือกตั้งเลยนะคะ
อืมค่ะ โอ้วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณพนิดาจันทวัฒน์นะคะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
วันนี้มาร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับบรรยากาศการเลือกตั้งของจังหวัดชลบุรีให้เราได้ทราบกันวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นั่นเป็น
ค่ะ